นี่เป็นการหยอด ข้าวนาแปลงใหญ่ครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุน เครื่องหยอดครับ จากรัฐบาล อันนี้เป็นการหยอดทางตัดครับ หลังจากที่หยอดทางยาวแล้วครับ เพื่อว่าสิลดพื้นที่ วัชพืชลงนะครับ ให้ต้นข้าวมันได้คุมวัชพืชได้ครับ ช่วงนี้เหมาะในการที่จะหยอดพอดีครับ หลังจากฝนตกมาแล้ว 2 มื้อนะครับ หมังพอดีครับ เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ครับ หยอด ครับต้นเขาซ้อนครับ พอดีครับ บ่ได้ออกเป็นจุ่มครับ ออกยาวไปเรื่อย อันนี้เป็นการลดต้นทุนการผลิตอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเป็นหว่านก็ยากในการกำจัดวัชพืช ข้าวเฮาก็สิบ่เป็นต้นเป็นแถวครับ แต่ว่าถ้าเฮา มีการหยอดด้วยเครื่องหยอดขนาดใหญ่จั่งซี้ก็สิเฮ็ดเป็นหม่องเป็นหว่างครับ เป็นแถวงาม ถ้ามีวัชพืชก็ง่ายในการกำจัดครับ กำจัดคือการถอนครับ ถอนด้วยมือ อีกส่วนหนึ่งการ เก็บเกี่ยวนะครับก็เก็บเกี่ยวง่ายครับ นอกเหนือจากสิเอารถเกี่ยว ถ้าเอาคนเกี่ยวก็ยังเกี่ยวได้สำบายครับ เพราะว่ามันเป็นแถวเป็นแนว ถึงแม้ว่าสิล้ม เอนจักหน่อยก็ สามารถเกี่ยวได้ง่ายครับแฮ่งสำบายครับ อันนี้คือประโยชน์ของการ ใช้เครื่องหยอดข้าวนะครับ แบบแห้งครับ โดยการสนับสนุนของรัฐบาลครับ ในนามของ ตามโครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ครับ ของ ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ